ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สถานีลองดี ลองดี Station สถานีที่จะพาคุณไปลองดีกับความลี้ลับที่ไหลมาตามกระแสน้ำ ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านละทิ้งความวุ่นวายบนบก ล่องไปตามลำน้ำสายเก่าที่คดเคี้ยวท่ามกลางหุบเขาและป่าทึบ ที่ซึ่งผิวน้ำอันสงบนิ่ง อาจซ่อนเร้นความสยดสยองที่รอคอยการมาแทนที่ หรี่ไฟให้สลัว ฟังเสียงสายน้ำที่กระทบตัวแพให้ดี แล้วมาลองดีไปพร้อมกับเราในเรื่อง แพมรณะ วิญญาณลำน้ำอาถรรพ์ สันติ ชายหนุ่มผู้นิยมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตัดสินใจชวนเพื่อนสนิทอีกสองคนคือ ฟ้า หญิงสาวผู้มีสัมผัสไวต่อสิ่งลี้ลับ และบอย หนุ่มจอมดีเดือดที่รักการปาร์ตี้ พวกเขาจองทริปล่องแพไม้ไผ่แบบค้างคืนในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาสูงชันในเขตพื้นที่ป่ารอยต่อที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ลุงครับ ทางนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าวิวสวยที่สุด สันติถามลุงเชื่อม พรานเบ็ดท้องถิ่นที่รับหน้าที่ถ่อแพให้ ลุงเชื่อมมองสายน้ำสีเขียวเข้มที่ดูนิ่งสนิทก่อนจะตอบเสียงเบา สวยน่ะมันสวย แต่ถ้าเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมากลางน้ำโดยไม่มีปลา ให้พายหนีให้ไว และอย่าเผลอเอาเท้าจุ่มน้ำตอนกลางคืนเด็ดขาด บอยหัวเราะร่าพร้อมหยิบเบียร์ขึ้นมาเปิด โดยไม่เฉลียวใจเลยว่าคำเตือนนั้นคือเส้นแบ่งระหว่างเป็นและตาย เวลา 23:30 น.แพไม้ไผ่ถูกผูกไว้ริมตลิ่งใต้เงาต้นไทรยักษ์ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมผิวน้ำ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร ขณะที่สันติและบอยกำลังนั่งดื่มกันอยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียง แกรก แกรก ดังมาจากใต้แพไม้ไผ่ เสียงปลาตอดมั้งบอย สันติพยายามปลอบใจตัวเอง แต่เสียงนั้นมันเหมือนเล็บมนุษย์ที่พยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาบนแพ ฟ้าที่นั่งเงียบมานาน จู่ๆก็ลุกขึ้นยืนแล้วชี้ไปที่มุมหนึ่งของแพ สันติ ดูนั่นสิ ที่ร่องไม้ไผ่มีเส้นผมยาวสีดำจำนวนมากติดอยู่ มันไม่ได้แค่ติดอยู่เฉยๆ แต่เส้นผมเหล่านั้นกำลังเลื้อยเข้ามาพันรอบขาของบอยที่พาดไว้ริมแพ จู่ๆ เชือกที่ผูกแพไว้กับต้นไทรก็ขาดสะบั้นลงเอง แพเริ่มลอยออกไปกลางลำน้ำที่หมอกลงจัดจนมองไม่เห็นฝั่ง ลุงเชื่อมที่ควรจะมอนอยู่ท้ายแพกลับหายตัวต่อไปอย่างลึกลับ เหลือเพียงหมวกสานใบเก่าที่ลอยคออยู่ในน้ำ ดูนั่น ใต้น้ำมีแสงไฟ บอยตะโกน แสงไฟสลัวสีเขียววับแวมปรากฏขึ้นภายใต้น้ำลึก เมื่อเขาส่องไฟฉายลงไป พวกเขาต้องช็อกสุดขีด เพราะเบื้องล่างนั้นคือ ยอดเมรุเผาศพ และหลังคาบ้านไม้เก่าๆ ที่ถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนเมื่อหลายสิบปีก่อน วิญญาณของชาวบ้านที่จมน้ำตายในครั้งนั้น ในสภาพผิวหนังซีดเผือดและเน่าเปื่อย ค่อยๆโผล่พ้นน้ำขึ้นมาล้อมรอบแพ พวกมึงมาอยู่ด้วยกัน เสียงโหยหวนดังสะท้อนก้องหุบเขา สันตินึกขึ้นได้ว่าลุงเชื่อมแอบซ่อนขันน้ำมนต์ไว้ใต้ที่นั่ง เขาจึงรีบนำออกมา แต่พรายน้ำตนหนึ่งที่ชื่อนวลหญิงสาวในชุดผ้าถุงขาดวิ่น พุ่งขึ้นมาบนแพแล้วคว้าข้อมือของฟ้าไว้ อีหน้าสวย มึงต้องมาเป็นเมียผีแทนกู พรายนวลพยายามฉุดฟ้าลงน้ำ บอยใช้พายคาดไปที่ร่างนั้น แต่พายกลับทะลุผ่านความว่างเปล่า สันติจึงตัดสินใจใช้เครื่องรางที่เขาพกติดตัวมาตลอด คือตะกรุดเก่าของคุณตา ปักลงไปที่ร่องไม้ไผ่กลางแพ ทันทีที่เครื่องรางสัมผัสไม้ แพก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สายน้ำเริ่มหมุนวนเป็นน้ำวนขนาดใหญ่กลางแพ วิญญาณนับร้อยพยายามจะดึงไม้ไผ่ให้แตกออกจากกัน สันติเห็นร่างของลุงเชื่อมลอยคออยู่ไกลๆ ลุงตะโกนบอกว่า ตัดเชือกแพส่วนท้ายออก พวกมันยึดส่วนนั้นไว้ บอยคว้ามีดเดินป่าฟันเชือกที่มัดไม้ไผ่ส่วนท้ายทิ้ง ร่างของพรายนวลและวิญญาณอื่นๆ จึงจมหายไปกับน้ำวนพร้อมกับไม้ไผ่ครึ่งหลัง แพที่เหลือเพียงครึ่งเดียว ลอยไปติดริมฝั่งหินอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาถูกชาวบ้านช่วยเหลือไว้ได้ แต่ลุงเชื่อมกลับหายสาบสูญไปจริงๆ ชาวบ้านบอกว่า ลุงเชื่อมตายไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะอุบัติเหตุแพล่มในจุดเดียวกับที่พวกเขาไปค้างคืน สันติและเพื่อนรอดมาได้ แต่สิ่งที่น่าสยองขวัญที่สุดคือ เมื่อฟ้ากลับไปถึงบ้านแล้วสระผม เธอพบว่าในเส้นผมของเธอมีเกล็ดปลาสีดำและกลิ่นโคลนสาบที่ล้างไม่ออก และทุกครั้งที่เธอนอนหลับ เธอจะได้ยินเสียงน้ำหยดลงบนพื้นห้อง พร้อมกับเสียงกระซิบว่า อีกไม่นาน มึงต้องกลับมาลงแพกับกู